พระไตรปิฎกเนี่ย <coughs> ที่อยู่ตามวัดทั่วประเทศเนี่ยโยม นะ นั่นมาจากนี้ ถ้าโยมไปวัดทั่วประเทศโยมจะเห็นพระไตรปิฎกฉบับนี้ ฉบับนี้จะมีเก้าสิบเอ็ดเล่มนี่ของมหามงกุฎราชวิทยาลัย นะ แล้วโยมจะเจอพระไตรปิฎกฉบับที่อีกรุ่นหนึ่งนะคือรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะ มีสี่สิบห้าเล่ม โยมไปทุกวัด เจอสองชุดนี้ตลอด นะ ท่านี้สองชุดนี้เนี่ย เอามาจากไหน สองชุดนี้มาจากไหน สองชุดนี้เอามาจากชุดนี้ คือพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ตัวนี้ ถามว่าตัวนี้ใครเป็นคนทำ <coughs> ตัวนี้ทำตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าพระในสมัยรัชกาลที่ห้าร้อยกว่ารูปเนี่ย รัชกาลที่ห้าอาราธนามาที่วัดพระแก้ว นะร้อยกว่ารูปแล้วช่วยกันแปลจากอักขระขอมมาเป็นอักขระสยามครั้งแรก นะ ในโลกเป็นการพิมพ์ พระไตรปิฎกเป็นรูปแบบหนังสือครั้งแรกในโลกเดิมใช้จานลงในใบลานรอห้าใช้เวลาพระ ในยุครอห้าใช้เวลาทำอยู่ห้าปีงานนี้จึงเสร็จ ตั้งแต่สองสี่สามหนึ่งถึงสองสี่สามหกนะ ตัวนี้เป็นตัวจริง ตัวนี้เป็นตัวจริงแต่เป็นการพิมพ์ครั้งที่สองนะนี่พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ฉบับแรกเมื่อปีสองสี่สามหก คงยังไม่มีใครเกิดนะ พระที่แก่ที่สุดในปัจจุบันก็ยังเกิดไม่ทัน นะ และเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่สองเมื่อปีสองสี่หกแปด นะเราก็คงจะเกิดไม่ทันอีกเหมือนกัน นะ นั่นนี่คือต้นกำเนิดของพระไตรปิฎกสองเล่มนี้ ตัวนี้จะเป็นบาลีสี่สิบห้าเล่มที่เป็นบาลีอักขระสยาม นะ แล้วจะมีอีกสี่สิบห้าเล่มที่เป็นภาษาไทย แล้วก็อีกสองรุ่นนี้ ต่อมา ทีนี้พระในสมัยรห้าก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช่ไหม จะต้องจำมาหรือลอกมาจากใคร ลอกมาจาก แปลมาจากใบลานอักษรขอมที่ทำโดยพระในยุครัชกาลที่หนึ่ง นะ คือตัวนี้ที่ขึ้นจอให้ดู นะ นี่คือใบลานอักษรขอมถูกเก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้ว พระในยุครัชกาลที่หนึ่ง รอหนึ่งอาราธนามา ให้ช่วยกันลอกพระไตรปิฎกใหม่หมด โดยยืมพระไตรปิฎกจากประเทศลาวและประเทศลามันมา ใช้เวลาทำอยู่ ห้าเดือน นั่งลอกอย่างเดียว นะ รัชกาลที่หนึ่งกับน้องของท่านเนี่ยไปถวายอาหารพระสองร้อยกว่ารูปมีทุกวันในตอนเช้าและถวายน้ำปานะในตอนเย็น ที่เป็นข้อสังเกตคือไม่เคยมีถวายอาหารเพล นะอา อาหารเพลเพิ่งมายุคหลังนี้เอง และในครั้งพุทธกาลก็ฉันมื้อเดียวด้วย ในสัมปันนศีลาก็บอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งหนแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เป็นศีลเลยนะอ่าไม่ใช่ธุดงควัตรอย่างที่เราเข้าใจ ตัวธุดงควัตรก็มีฉันมื้อเดียว แต่โดยศีลเนี่ยอนุญาตฉันอาหารที่เป็นเดนได้ เป็นเดนคือภิกษุต้องฉันเหลือไม่ใช่อาหารที่ประเคนใหม่ นะ แต่ธุดงควัตรจะฉันอาหารที่ เป็นเดนก็ไม่ได้นะ เรียกว่าการฉันอาสนะเดียวลุกขึ้นจากที่นั่งแล้วไม่ฉันอีก ตอนนี้ พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้เกิดในสุวรรณภูมิ ดังนั้นประเทศสุวรรณในแถบสุวรรณภูมิทั้งหมดเนี่ยเอามาจากไหน เอามาจากที่พระเจ้าโศกมหาราชนะเผยแผ่พระศาสนาออกมาจากประเทศอินเดีย ถ้าโยมไปดูจะเจอเสาหินอโศกตัวนี้ ที่แกะสลักด้วยอักษรพราหมีภาษาปรากฤต เป็นต้นกำเนิดของอักขระอินเดียในปัจจุบัน นะ นี่คือที่มาที่มาที่ไปของข้อมูลที่ขึ้นในจอโปรเจคเตอร์ให้โยมดู คือตัวนี้ เดี๋ยวโยมจะสงสัยว่ามันมาจากไหนกันน้อทำไม ไม่ตรงกับที่ผมเรียนมานะหรือผมรู้มาหรืออาจารย์นั้นอาจารย์นี้พูดมา ใครพูดไม่ตรงกับข้อมูลตรงนี้คนนั้นต้องเปลี่ยน นะเพราะนี่คือข้อมูลดั้งเดิมยุคแรก ที่ศาสนาเข้ามาในประเทศไทย ในแถบสุวรรณภูมิทั้งหมด และข้อมูลนี้ยังตรงกันทั่วโลก ล่าสุดเราไปเจอข้อมูลนี้ที่ตรงกันในถ้ำในอัฟกานิสถานเป็นเศษซากใบลาน นั่นนี่คือภาพถ้ำในอัฟกานิสถานที่ ถูกตาลิบันถล่มด้วยระเบิดพระพุทธรูปหิน นักโบราณคดีเข้าไป สืบค้นก็ไปเจอเศษซากใบลานตรงนี้ แล้วก็นำมาเรียงร้อยต่อกัน ได้เป็นแผ่นใบลานอย่างนี้ นะ ไม่ใช่ทำง่ายๆนะ อืม จากแผ่นใบลานนี้พยายามแปลออกมาให้เป็น ตัวอักษร ได้อย่างนี้ แล้วแปลกลับมาเป็นภาษาไทยได้อย่างนี้ ปรากฏว่าเป็นเรื่องของ การสั่งสอนข้าบดีบุตรเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขหก ว่าอริยสาวกเนี่ยไม่เสพทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นอย่างไรเล่า ข้าบดีบุตรการตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนื่องด้วยของเมาคือสุราและเมลัยเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในการเที่ยวตามตรอกซอกซอยในเวลาวิกาลเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมานะเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การพนันนะการคบมิตรชั่วการความเกียจคร้าน เห็นไหมว่าสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่ชั้นมัธยมอย่างนี้เขาสอนมา สองพัน กว่าปีแล้วโยม ไม่ใช่เรื่องแต่งใหม่ ศาสนาพุทธแต่งใหม่ไม่ได้ พระศาสดาบัญญัติไว้เลยข้อมูลในใบลานนี่แหละ บอกว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ นะ ที่ขึ้นพระสูตรได้ดู ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น สั่งห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอน ดังนั้นการบัญญัติพระพุทธรูปการบัญญัติอะไรต่ออะไรปลุกเสกเบิกเนตรอะไรมีไม่ได้หรอกโยม ไม่ใช่ศาสนาพุทธ นะ ดังนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสอีกว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอน มีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน อย่าฟังอย่าเรียนอย่าศึกษาอะไรนะในพระองค์ย้ำไว้ คำที่แต่งขึ้นใหม่หรือคำของสาวก ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคต เป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตละว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอย่อมฟังด้วยดี ย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะ ดังนั้นในเมื่อพระศาสดาบัญญัติอย่างนี้ ว่าให้ฟังแต่คำของพระองค์เราลองไปดูซิเฉพาะคำของพระองค์จริงๆเราสืบค้นอะไรได้บ้างโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเยอะ เยอะมาก ตั้งแต่เรื่องศีลของพระ ว่าที่เราเคยได้ยินว่าพระมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่ใช่อีกแล้ว พระมีศีลมากถึง สองพันสี่ร้อย กว่าข้อ นะในวินัยปิฎกแปดเล่มที่เป็นพุทธวจนะทั้งหมด นะให้พระทั้งวัดเนี่ยนั่งนับศีลทั้งหมดเลยมีกี่ข้อกันแน่ มากถึง สองพันสี่ร้อย กว่าข้อให้นับผิดไปพันข้อก็เหลือพันกว่าข้อนะเยอะมาก ดังนั้นไม่มีตัวเลขสองสองเจ็ดไม่มีเยอะ นะ ศีลพระจะมีสามกลุ่มหนึ่งเรียกว่าสัมปันนศีลา นะเรียกว่าภิกษุมีศีลสมบูรณ์เป็นอย่างไร ศีลกลุ่มที่สองเรียกว่าสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขสังวรสังวุตา ซึ่งมีหนึ่งร้อยห้าสิบข้อ และศีลกลุ่มที่สามคืออาจารโคจรสัมปันนา ศีลที่ว่าด้วยมารยาทและโคจร มีมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ข้อ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ข้อนะ รวมแล้วก็มากกว่า สองพันสี่ร้อย ข้อ คือศีลบางกลุ่มไม่ได้บัญญัติข้อนะอันนี้เราก็ใส่ตัวเลขลงไปซิผู้เจ้าบัญญัติอันนี้เป็นอาบัติทุกกฎอันนี้อาบัติปจิตตีนี่อาบัตินี่นี่นี่ใส่ไปทีหนึ่งสองสามไล่ไปโอ้มากมายเยอะมากนะ เราไปดูอะไรอีกนะ เราไปดูคำยอดฮิตทั้งหลายที่เราพูดกันเช่นว่า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เคยได้ยินไหมโยมเคย ปรากฏว่าพระเจ้าไม่เคยตรัสทั้งชีวิต นะ เนี่ย นั้นพอจากพระสูตรนี้พระเจ้าบอกให้ฟังแต่คำตถาคตเราก็สโคบไปในคำตถาคตตีกรอบเลยอ้าวเชื่อพระเจ้าฟังแต่คำตถาคตเท่านั้น ตัวดูสิคำพวกนี้มีไหมโอ้ไม่มี โยมเคยได้ยินคณิกะสมาธิไหม อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิพระเจ้าไม่เคยพูดทั้งชีวิต และคำพวกนี้จะอยู่ในคำแต่งใหม่เกือบทั้งนั้นเลยคืออยู่ในหนังสืออภิธรรมสิบสองเล่ม อยู่ใน วินัยปิฎกและสุตตันสุตตันตปิฎกในส่วนที่แต่งใหม่ ทั้งหมดเลยแต่จะไม่หลุดมาอยู่ในพุทธวจนะเลยอ่าเราเริ่มเห็น เราเริ่มชัดเจนแล้วว่าเอ้ยที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้เริ่มสื่อความหมายแล้วมีความหมายแล้ว อ๋อเริ่มเข้าใจแล้วทำไมพระตถาคตให้ฟังแต่คำพระพุทธเจ้า โอ้มันผิดมาตั้งแต่พิธีกรรม ชื่อของสมาธิความหมายของสมาธิการวัดการจัดลำดับของสมาธิโยมนั่งปฏิบัติไปได้สมาธิขั้นไหนบัญญัติกันผิดลูดยาวมาเลยนะ ไปอีกเรื่องการวัดอริยบุคคล ถ้าโยมเคยได้ยินโสรถญาณถ้าใครเคยเรียนอภิธรรม โยมจะได้ยินโสรถญาณหรือญาณสิบหก ซึ่งแต่งใหม่อีกเหมือนกันพระศาสดาไม่เคยบัญญัติเรื่องญาณสิบหกเลยทั้งชีวิตอีกเหมือนกัน แต่บัญญัติตัวนี้ขึ้นมา เครื่องวัดความเป็นอริยบุคคลโสดาบัน เราก็เลยรวบรวมไว้ให้ เพื่อเราอยากจะให้หมู่พระพุทธบริษัทและพุทธบริษัทได้ทราบว่า เมื่อคุณจะต้องการเป็นอริยบุคคลอย่างน้อยขั้นโสดาบันคุณต้องมีคุณสมบัติอย่างไร โยมนึกโสดาบันโอ้โหสูงเกินไกลเกินคงเอื้อมไม่ถึงแต่ไม่ถึงแต่ไม่ใช่ พอเรามาดูที่ศาสดาบัญญัติไว้ห้าสิบกว่านัยยะ โอ้มันก็ธรรมดาเนี่ยโสดาบันเนี่ย มันพอทำได้เนี่ย พุทธเจ้าบอกกลับมาดูเนี่ยศีลห้าเธอบริบูรณ์ไหมเนี่ยอย่างที่สองเธอมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยไหม นะเลื่อมใสพระพุทธเจ้าไหมคำสอนพระพุทธเจ้า ในเมื่อพระเจ้าบอกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่มีนี่เธอเชื่อไหมหรือเธอยังจะไปเชื่อคนอื่นนั่น หรือรักพระเจ้าแต่พอประมาณ นะรักนิดๆหน่อยๆอันนั้นพระเจ้าบอกก็ยังดีไม่ไปอบาย รักษาศรัทธาแค่นั้นไว้ก่อนนะ แต่ถ้าใครอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว พระเจ้าบอกให้พยากรณ์ตนเองได้เลยว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว เนี่ย นั้นเราก็ เลยเริ่มชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะ มีอีกเยอะมากเลยลองไปดูในตารางนะ ที่ เราสืบค้นกันมาว่ามีอะไรบ้างที่เป็นคำพุทธเจ้าหรือไม่ใช่นะลองขยายดูซิตั้งแต่ ไล่ข้อหนึ่งไป นะเรื่องศีลสองสองเจ็ดสิกขาบทสองสองเจ็ดนี่ไม่มีนะ แต่สิกขาบทหนึ่งร้อยห้าสิบมีซึ่งเป็นสิกขาบทกลุ่มที่สอง ในสามกลุ่ม นะ อ่าไม่ใช่ศีลมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะโยมนะ สองพันสี่ร้อย กว่าข้อนะจำตรงนี้ไว้ดีๆ แต่เอามาสวดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ สิ่งที่เราทำกรวดน้ำไม่มี ไม่เคยสอนเลย แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไม่มี ห้าพัน ปีไม่มี อรูปฌานเคยได้ยินไหม รูปฌานอรูปฌานศาสดาไม่เคยพูดอีก แต่พระองค์พูดอะไร พระองค์พูดสมาธิว่ารูปสัญญากับอรูปสัญญา นะ คานิกะอุปจารปนาไม่มีเจตสิกนี่ ถ้าใครเรียนอภิธรรมไปนั่งเรียนกันเป็นร้อยๆดวงนี่ปรากฏว่าผู้เจ้าตรัสไว้แค่เก้าคำที่เป็นพุทธวจนะที่เหลือแต่งใหม่ทั้งหมดเลย เห็นไหมเริ่มบานเข้าไปกระทบพวกอภิธรรมแล้วเห็นไหมอืม <laughs> นี่มันมันเป็นอย่างนี้เยอะพอศึกษาพุทธวจนะไปเรื่อยๆโอ้มันกระทบกลุ่มกลุ่มโน้นกลุ่มนี้แต่อาตมาไม่ได้พูดตามความชอบใจของคนนะ เราเอาความจริงมาเปิดเผยโยมจะได้รู้แล้วเราก็สืบค้นไปเรื่อยๆทำความจริงให้ปรากฏเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ เพราะโยมไม่เคยได้ยินพระสูตรเหล่านี้แน่นอน นะ และไม่มีใครมาสืบค้นให้โยมนะอืม นั้นถ้าใครไม่มีเวลาพอไม่ใช่สืบค้นง่ายๆนะใช้เวลากันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะกว่าจะค้นได้แต่ละคำเนี่ย นะเพราะข้อมูลมันเยอะมาก โยมต้องแยกแยะก่อนว่าเป็นอรรถกถาหรือเป็นพุทธวจนะ จากนั้นในพุทธวจนะก็ต้องมาเคลียร์กันในทุกพระสูตรว่ามันมีหรือไม่มีจริงหรือไม่นะ ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้ทุกคนเข้าถึงได้หมด เราจึงทำข้อมูลเหล่านี้เข้าไปในแอปพลิเคชันของระบบของ Apple แล้วก็ Android เอาข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกจากเสาหินอโศกใส่เข้าไปในเทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดในโลกและกระจายไปทั่วโลก ไม่ต้องเดินด้วยเท้าอย่างพระเจ้าอโศกแล้วไปทางไฟเบอร์ออปติกฟึบทั่วโลกเลยทีนี้นะ โยมทุกคนทั่วโลกสามารถเข้าถึงคำศาสดาของตนเองได้ ไม่ต้องพึ่งใครแล้ว นะพึ่งตนเอง ถามว่าหลักในการพึ่งตนเองผิดไหมไม่ได้ผิดพระตถาคตสอนกับพระอานนท์ไว้บอกอานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ โยมพึ่งตนและพึ่งธรรมะดีที่สุด นะ นั้นใช้หลักการพระตถาคตทั้งสิ้น นั้นก็ที่ถามมาพอเข้าใจนะอืมเดี๋ยวไม่ไม่เหมือนคนนั้นคนนี้ไม่ต้องสงสัย เราเหมือนพระศาสดาพอใจแล้วโยมนะ และโยมให้สบายใจได้เลยโยมกำลังเดินตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ใช่เดินตามอาจารย์คึกฤทธิ์หรือคณะสงฆ์วัดนาป่าพงอะไรไม่ เรามาช่วยกันทำความจริงให้ปรากฏ และโยมสามารถทำความจริงให้ปรากฏด้วยตนเองได้ถ้าโยมสืบค้นได้ว่าเจออะไรในข้อมูลเหล่านี้ที่มีมากมายอยู่เนี่ยโยมนำมาเสนอได้นะ เรายินดีรับฟังยินดีเปลี่ยนแปลงนะปรับปรุงทุกอย่างเพื่อให้พระธรรมคำ